สวัสดีครับอยู่ผมกาย ซิ่งนะครับ ก็นี่นะครับเปิดรถผมนะครับ ก็เปิดป้าดิ โอเคนี่นะครับ ได้ทำสีแล้วนะครับ ผมสีแดงนะครับ ผมก็เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับนี่ครับตาหลังก็ได้ตรวจโอนะครับ ก็นี่นะครับกัดแล้วนะครับ ยังไม่ได้พ่นนะครับ คือว่าเด็ดมันไม่ดีนะครับ ก็ โอเคนะครับ นี่นะครับรถผม นะครับตรงนี้น่าจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็นะครับ ก็นี่นะครับกัดแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับสติกเกอร์ยังลอกไม่หมดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจแล้วครับ ผมก็อันนี้นะครับ โคตรเตี้ยครับ ก็ดูเป็นทรงเจ๊งนะครับ ผม นี่นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ผมก็ โอเคนะครับ ผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับฝากกดติดตามนะครับ ผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดตั้งหมดเพิ่มดีตั้งหมดนะครับ แล้วก็เอสเฟซผมไปนะครับติดตามเฟซเป็นทำตรงนี้นะครับ ผม โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ